เราจะพาทุกคนไปเที่ยวบางสะพาน สองวันหนึ่งคืนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวบางสะพานนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะทั้งหมดสองวันหนึ่งคืนนะคะทุกคนเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคนประมาณสี่ทุ่มเนาะออกจากอาหัวลำโพงนะคะประมาณสี่ทุ่มห้านาทีเราอะทำการจองตั๋วรถไฟออนไลน์มานะคะทุกคนตกคนละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนนั่งมาเป็นอ่ารถไฟดีเซลรางนะคะทุกคนก็คือข้างในอ่ะ บรรยากาศข้างในแบบว่า นกมันดังอ่ะคือบรรยากาศข้างในดีมากนะคะทุกคนคือรถไฟอ่ะค่อนข้างที่จะขับนิ่งมากๆนะคะทุกคนคือความรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยไม่เหมือนนั่งรถไฟเลยมันแบบกระฉึกกระฉักน้อยมากอ่ะทุกคนเออแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะทุกคนแอร์ก็ถือว่าเย็นเลยแล้วก็มีปลั๊กให้ชาร์จแบตด้วยนะคะเป็นบางจุดนะคะส่วนห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบ ก็ปกติอะค่ะทุกคนไม่ได้แย่อะไรเนาะพอตอนกำลังจะลงจากสถานีอะค่ะทุกคนพี่อ่าพนักงานเขาก็เอาข้าวอาหารขนมมาแจกให้เนาะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีผ้าห่มด้วยทุกคนเขาแจกผ้าห่มคนละผืนนะจริงๆผ้าห่มก็แบบไม่ค่อยกันหนาวเท่าไหร่รู้สึกว่าแบบแอร์ยังเย็นไปด้วยซ้ำอะเออแต่ว่าเราอะไม่ได้ไปนอนโรงแรมหรือโฮมสเตย์นะเราอะมานอนบ้านเพื่อนของพี่นะคะคือเพื่อนของพี่อะอยู่ที่บางสะพานเนาะเราก็เลยอา ได้แบบขอบคุณที่พักสวยๆนะคะจาก บ้านพี่เล็กด้วยนะคะทุกคนและนี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านของพี่เล็กนะทุกคน เนี่ยดูสิ ต้นไม้แบบสวย สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีแผนจะไปหลายที่เลยนะคะทุกคนก็ไปติดตามรับชมกันนะว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันนะคะไปกันเลย
พอเรียนไปเรียนมาโอ้ยแม่งเอ้ย
นี่ทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะมา นั่งรถเพื่อที่จะไปขึ้นเรือนะคะ นี่ทุกคนเราก็มาเอาเสื้อชูชีพนะเพื่อที่จะ ไปลงเรือกันนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตใส่เสื้อชูชีพแป๊บหนึ่ง ไปค่ะทุกคน ขึ้นรถกัน ถึงแล้วทุกคนอันนี้ก็คือท่าขึ้นเรือที่เราจะไปเกาะทะลุนะอันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรอะพี่เล็ก
อันนี้มันเป็นจุดขึ้นเรือหาดสน
เราก็จะขึ้นเรือลำนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งของเรือนะคะทุกคนเขาก็จะมีห้องน้ำไว้ให้แต่ว่าวันนี้เราจะนั่งชั้นสองจากห้าว้าย สะดุด ไปดูหัวเรือกัน
แต่ถ้าเกิดเหมาเรือมาหลายๆคนอะเหมาเรือมันจะได้เรือลำเล็กกว่านี้
เป็นสปีดโบ๊ทใช่ไหมเป็น feel แบบว่า
มันจะเป็นอะลำเล็กๆแบบนั้นอะ
อ๋อเอาทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมนั่งเรือไปเกาะทะลุกันเด้อ
ผู้หญิงคนเดียวที่เหลือสี่คนเป็นน้องผู้ชายด้านล่างนะคะ มีคนขับเรือหนึ่งคน ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเกาะทะลุนะคะ จุดแรกที่จะพาไปคือถ่ายรูป
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคนนี่วันนี้เรามาเป็นแบบเป็นอ่าจอยกลุ่มนะคะทุกคนก็คือจะเป็นเรือลำใหญ่แล้วก็มาด้วยกันหลายๆคนนะคะทุกคนแล้วก็ ข้างหน้าเราก็คือเกาะทะลุด้านหน้านู้นแล้วนะคะเขามีอะไรให้เราบ้างนะ นี่ภายในเรือนะเขาก็จะมีน้ำมีน้ำเปล่าให้ด้วยเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าไปขวดหนึ่ง นะทุกคนน้ำคริสตัลนะคะ น้ำแข็ง แล้วก็มีน้ำหวานให้ด้วยนะคะคนขนมปัง ทุกคนเกาะทะลุของเรานะคะ ก็จะยาวไปเลยนะคะทุกคนเห็นไหม
เก็บแมสนะคะ เวลาเราขึ้นจากน้ำนะคะ ชูชีพเรามีกิ๊บ กดกิ๊บตัวที่สองนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บค่ะ เก็บแบบนี้ทุกครั้งที่เราขึ้นจากน้ำนะคะ ห้ามวางนะคะ เพราะหายทุกวันนะคะ
นี่สวยอ่ะ ทุกคนถึงแล้วนะคะเกาะทะลุนะนี่ อยู่ด้านหลังเราเลยเห็นไหมเป็นรูเล็กๆนะคะทุกคนจริงๆมันก็ไม่เล็กนะมันก็ใหญ่อยู่นะทุกคนตาเปล่า หัวเรือนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันตรงนู้นนะคะทุกคนเขาก็จะพาเราไปดำน้ำดูปะการังเห็นไหมอันนั้นก็จะมีแบบว่าคนดำน้ำรออยู่แล้วนะ
ไปด้านในก่อนนะครับ ตรงจอดเรือเนี่ยความลึกประมาณหกเมตรนะครับ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเตรียมลงเล่นน้ำแล้วนะคะท้ายเรืออันนั้นเป็นเกาะนะคะทุกคน นี่แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปเล่นน้ำตรงนู้นไปดูปะการังกัน
ไปจ้า เราจะดำน้ำดูปะการังกันนะคะทุกคน โพสหนึ่ง เห็นหน้าหนึ่ง
โดนนั่นแหละ โอเคค่ะพี่
ตรงนี้ลึกเท่าไหร่นะคะ เออ ไม่ต้องตอบ
เฮ้ยไม่ใส่
แบบไม่ใส่แว่นนะ เอาเสยอันนี้ขึ้นไป เสย เสยผม เสยผมขึ้นไปให้หมด เออ โอเค
หายใจทางปากถูกไหม
หายใจ
หายใจทางปาก
ให้อย่างเงี้ย เข้าใจปะ เออ ห้ามอ้าปากอ่ะ
นี่ตื่นเป็นกระโจ
ไป
ประเด็นคือจะว่ายไปตรงนู้นยังไงไกลมาก ไม่มีใครพาไปแล้ว ไม่มีใครพาไปแล้ว
เออ เออ ค่อยๆแบบดำน้ำไปไม่ไหว หายใจไม่ได้ก็เงยหน้าขึ้นมาตีแบบกันเชียงไป
ลอยไปเรื่อย
น้องเขาลอยไปเรื่อยๆ ตีขาไป
คือชูชีพไม่จมใช่ไหม
ไม่จม ไป นาง นางก็ต้องไปคนเดียวค่ะ เพื่อนๆไปกันหมดแล้วค่ะ ไปแล้ว
ไม่ต้องขยันตีขามากเดี๋ยวจะไปหมดแรงตรงกลางทาง
เออ
กระตุกด้วย เออ
กลับมาสิ มา
หนูทำท่าเหรอ ทุกคนตอนนี้เราก็ มัน <laughs> จะจม อันนี้เขาเรียกว่าหาดเทียนมั้งนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ก็คือใกล้ๆกับบริเวณเกาะทะลุเลยนะคะทุกคน คือตรงนี้มันเป็นอ่าปะการังน้ำตื้นนะคะ ทุกคนคือเราไม่สามารถที่จะ แบบคือเหมือนแบบว่ายืนได้อะเราต้องคอยแบบว่าพยายามทำตัวให้ตัวเองนอนมากที่สุด ปลาน่ารักมากปลาสวยมากทุกคน เย้ทุกคน เมื่อกี้ก็คือว่ายน้ำให้พี่เขาพาไปเพราะว่าเราอะ ว่ายไม่ไหวแล้วทุกคนมันเหนื่อยมากแล้วคือแบบเหมือนมันตีขาเท่าไหร่มันก็ไม่ไปอะทุกคน จนเราต้องให้คุณพี่ พาไปนะทุกคน ทุกคน หาด ผาแดงนะคะทุกคน คือมันเป็นแบบ มันเป็นหน้าผายาวแบบ สีแดงเลยอะทุกคนแล้วคือมันใหญ่มากคือตอนที่เรามองมาจากเกาะทะลุตรงนู้นนะทุกคนไม่เห็นผาสีแดงเลยคือมันใหญ่มากจริงๆแล้วประเด็นก็คือน้ำใสมากเนอะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อนมาก พี่เล็กก็คือ หนีเข้าร่มแล้วจ้า เออแข็ง แต่หอยเยอะมากอ่ะ ดูดิ หอยอันเบลเลอร์เลย แต่ก่อนเนาะตอนไปเที่ยวทะเลแบบบางแสนอะไรฮิตมากนะ เก็บหอยไปทำโมบายอ่ะ แล้วก็ไปติดแบบตามประตูหน้าต่างกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เออ ทุกคนคาเฟ่เขาก็จะตกแต่งในความแบบ เราอะ ชอบสัตว์คาเฟ่สไตล์นี้เว้ยที่แบบของตกแต่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยมีวัวด้วยอยู่ข้างบน น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเมื่อกี้เราสั่งน้ำไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินน้ำริมทะเลกันดีกว่า นี่เดี๋ยวเราเข้ามาเลือก ชูชีพนะคะทุกคน ใช่เป็นสินค้าชุมชนได้เลยอะ
เขียวสวยกว่า ขึ้นกว่า นี่ สีนี้เลย สีเขียวแรงฤทธิ์
สีม่วงไหม
เขียวสวย เขียวหน้าเนี่ย
ได้เหรอ เหมือนอันนั้นไหมพนักงาน รดน้ำต้นไม้ที่กรุงเทพอะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่คลองปากปิดนะคะทุกคนที่บางสะพานนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพายเรือคายักกันจ้าจริงๆอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขามี activity เยอะมากๆนะก่อนที่
มีกิจกรรมเยอะ
ก่อนที่จะมีโควิดอะทุกคนคือเขาจะมีแบบว่าให้ปลูกต้นโกงกางให้ทำเสื้อมัดย้อมแบบไปปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยทุกคนตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวแบบไม่มีทัวร์ไม่มีกรุ๊ปมาลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรพวกนั้นเนาะทำให้บรรยากาศมันอาจจะดู
เลย
วันนี้ที่เรามามีความเงียบเหงานิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยเห็นไหมข้างในเนี้ยมันก็จะมีแบบว่า เป็นเวิร์กช็อป พวกแบบวิสาหกิจชุมชนต้อง ต่างๆนะคะทุกคน แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ถ้าตอนนี้ประเทศมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะนักท่องเที่ยวเขาก็โหยหาการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแหละก็อาจจะมีแบบว่า อาจจะมี activity เพิ่มมากขึ้นได้ในอนาคตเดี๋ยวนะทำไมอันนี้มันห้อย อันนี้ก็คือ
ไปดิถ่ายรูปดิ
เย้
เออ
นี่คือหนึ่งในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะทุกคนแบบว่ารักษาสิ่งแวดล้อมจริงๆคือการพายเรือคายักเนี่ยมันก็คือไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้อะไรเลยอ่ะทุกคนใช้แรงเราอย่างเดียวเนาะนี่ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นเป๊ะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพายเรือกันทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะพี่
คือประมาณก็ประมาณสองชั่วโมงอะ
สองชั่วโมงก็คือจะได้ feel แบบว่าพระอาทิตย์ตกดินพอดี
ใช่
ก็จะอากาศดีๆ จริงๆมีตอนเช้าด้วยใช่ไหมคะ
เช้าต้องจองประมาณตีห้าครึ่งนะเราต้องมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
อืม แล้วปกติพี่แนะนำช่วงไหนมากกว่ากันระหว่างเช้ากับเย็น
เย็นชัวร์กว่าเพราะว่าเช้าบางทีพระอาทิตย์อายไม่ขึ้นไม่เห็น
อ๋อโอ
ถ้าเกิดเช้ามันมีเมฆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์
อ่าอ่าเข้าใจครับ
แต่ถ้าวิวตอนเช้าก็สวยมันสวยคนละอย่างกันนะ
อ่า ครับ แล้วก็เริ่มพายออกมาแล้วนะคะ อันนี้ให้หนูเรียกพี่ว่าอะไร
เอ่อพี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กนะคะ เป็นคนที่ดูแลที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็คอยอธิบายข้อมูลต่างๆ ให้เราได้รู้ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ดีมากๆเลย แล้วก็แนะนำอยากให้ทุกคนมานะ เพราะว่าตอนนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาแล้วก็ซบเซานะคุณพี่เนาะ
คนค่อนข้างน้อยครับ
หอยนางรม
แต่จุดเด่นหอยนางรมที่เราทานสดนี่แหละครับ
อ๋อหอยนางรมจะเยอะที่สุด
ส่วนหอยอื่นก็มีครับแต่ว่าตัวจะไม่ค่อย
อ๋อ อืมอืมอืม
ไม่ค่อยใหญ่ บางครั้ง
ครับ อ๋อ เขาปรับตัวไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ส่วนหอย ปรับตัวไม่ได้ส่วนหอยนางรมเขาอยู่ได้
อ่า
อย่างเช่นข้างหน้าอาจจะเป็นหอยนางรมนะครับที่เราอยู่ที่ข้างหน้านี่ข้างหน้าเราเลย
<laughs> เนี่ยทุกคน เป็นเกาะอยู่กลางคลองนะคะ
ตัวจะไม่ค่อยใหญ่มาก
อ๋อ อุ้ยปูปูปูทุกคนเห็นปูไหม
เป็นสมัยก้ามม่วงนะครับเยอะใบจากม้วนยาว
อ๋อ ที่เขาบอกว่าร้อนร้อนตับแตกก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเวลาเราไปเย็บแล้วก็ไอ้ที่เย็บมาหนึ่งชิ้นเราเรียกหนึ่งตับ
อ๋อ ใบจากหลายๆอันเย็บรวมกันเรียกว่าหนึ่งตับ ร้อยหลายๆตับรวมกันเป็นหลังคา
เป็นหลังคา ถูกต้องครับ
<laughs>
รวมกับตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดลอยลักษณะตั้งฉากกับกับพื้นน้ำแสดงว่าเขาลอยมาประมาณลอยน้ำมาประมาณสามอาทิตย์นะครับ
อ่าอ่า ครับ อ๋อ สามารถบอกได้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับธรรมดาเขาอยู่อยู่อย่างนี้
อ่า
นะครับลอยไปอย่างนี้เวลาเขาดูดน้ำในกระเป๋านี่เขาจะทิ้งดิ่งลงมานะครับแล้วก็ไปเกาะ เกาะกับ กับป่าเลนแล้วก็จะหยั่งราก
อ่าแล้วก็
ภายในสามเดือนนะครับแล้วก็
โตเลย
ต้อนจะตรงใช้ครับ
โอ้เก่งจัง ฉลาดอ่ะ <laughs> เขาฉลาดนะ
ความเอาตัวรอดของเขา
คืออะไรอะคะ
หนึ่งผู้ใหญ่ตามคนทำใส่หอยอะไรก็ไม่รู้ว่าของคนทองกันก่อนเนี่ย
เออสวย
มันแม็กไปป่ะ ได้
น้ำมันหลาก ภาพมันสวยอยู่เด้อ
ได้ตอนนั้น มีเกาะ
เออในเฟซก็ยังมีอยู่ที่
ไหน มีคนเหรอ ไปได้ไปช่วยเขาหาหอย นี่ทุกคน ตอนนี้ชาวบ้านนะคะ คุณลุงคุณป้าก็กำลังแกะหอยนางรมนะคะ เอาไปแบบว่า ทำอาหารแล้ว แล้วก็ขายต่อ น่าจะยากน่าดูมันน่าจะแข็งนะ
ทุกคนเห็นปลาตีนไหม ปลาตีนปลาตีนกำลังกระโดด ขออนุญาตถือกล้องสักครู่นะจ๊ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็พายเรือจบแล้วรอบนึงแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกลับแต่ว่าระหว่างกลับอ่ะคือเราจะต้อง ไปดูชายหาดเว้ยทุกคนคือข้างหน้าเราจะเป็นชายหาดใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ วิวข้างหลังเราอ่ะ ไอเทยอนมาก Beach is on the sky
เท้าสวยมาก
ป้าทุกคนจะพาไปดูชายหาดมาเร็ว มันจะให้ดูอะไร คือวันเนี้ยทุกคนมันเป็นวันที่เราอ่ะมาทำงานใช่ไหมแล้วก็ตอนบ่ายอ่ะมี มีประชิมเข้าประชุมเหมือนหนูอะไปกดเผลอกดเปิดกล้องตอนใส่ชุดเนี้ยแล้วมึงดู อีบานถ่ายส่งมา ภาคสนามคุณกิติค่ะ เหมือนมากเลยทุกคนดู เหมือนมาก
คุณกิติค่ะ
คุณกิติค่ะ หนูก็แบบเอ้าก็ไปเปิดเปิดกดเปิดกล้องแต่ตอนไหนวะ โคตรตลกอะ
รายงานข่าววาสนา
อะไรกัน
ถาปโนต
หาปโนด
โนต ความพยายาม
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็คือ ไปชำระล้างร่างกายอาบน้ำมาแล้วเราก็จะมากินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านกรูดนะคะทุกคน ห่างจาก ตัวบ้านพอสมควรเลยนะขับรถมาพอสมควร นี่เขาก็จะมีแบบ เป็น feel แบบที่นั่งติดริมทะเลนะคะทุกคน ให้ทุกคนมันก็จะเป็น feel เนี้ย นี่ทุกคนคนสวยๆเราก็ต้อง ถ่ายรูปนะคะระหว่างรออาหารออกนี่มุมนี้เลย นี่อาหารมาครบทุกอย่างแล้วนะคะ
ขาดอะไรอีกอะ
นี่อันนี้มาล่าสุด
ครบแล้วครบแล้วโอ้
อันนี้ยำถั่วพูแล้วทุกคนแล้วก็เอาส่วนไข่ต้มไอ้ไข่ต้มอ๋อของอันนี้เขาลืม
อ๋อ
กุ้ง กุ้ง มันใส่อะไรบ้างนะกุ้งแล้วก็ถั่วพูแล้วก็ อ่ากระเทียมเจียวปะ นี่ทุกคน
หอมปะกุ้งอืมหอมกระเทียมเจียว
อืม อร่อย
เราไปกันแล้ว
หอมพริกเผามากหอยแมลงภู่นะคะทุกคนนี่ ที่เห็นเขียวๆนั่นน่ะ ไม่ใช่ตกหมึกนะกระสือ <laughs> อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวดีมากหมึกจ้ารู้สึกว่ามันแบบอร่อยอะ
อันนี้เหรอ
นิ่มเด้ง นี่ทุกคนปูนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด หนึ่งกังหันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกันเชียงนะคะทุกคน ประเด็นคือติดไข่ด้วยส้มๆเห็นไหม
มันส้มตังแล้วเหรอ
อ่าต่างๆ
รู้ทะเลจริงๆเขาต้องกินอย่างนี้ อืมว่ามันจะมันมัน
อร่อยมาก
ไม่ต้องแกะเลยมากมายอ่ะ
รู้สึกเลิฟกับแบบ
แต่มันหาของกินได้ ทั่วไปอ๋อส่วนร้านที่อร่อยอ่ะขนาดร้านในกรุงเทพมันมีอีที่บอกประตูผีแบบอร่อยอร่อย สำหรับกูกูเยิ้มแบบโอ้ อันนี้มึงสั่งนี่หมูกรอบ
นิ่ม เพราะว่า แบบกรอบมันจะเหมือนหอยทอดเลย หนูก็เลยอยากลองกินแบบนิ่มเพราะเคยทุกคนขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ไปทะเลคาเฟ่แล้วก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน Hello Good morning นะคะทุกคนสวัสดีชาววันนี้สอนนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวบ่อทองหลางนะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นวันชิลๆเดี๋ยวเราก็จะแบบ ถ่ายรูปกันชิคๆให้คนดูดูชุดหนูหน่อยสิว่าชุดหนูมันปัวมันปังขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันเบาๆเดี๋ยวจะบอกว่าหาดที่นี่คือสวยมากทุกคนดูดิมันแบบมันเป็นเวิร์กอย่างนี้เลยอะเตรียมไว้มาได้เพราะว่าแดดร้อนมากตอนนี้คือประมาณสิบโมงเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหาดอีกอ่าวนึงด้วยซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยมันจะเป็นแบบทะเลแหวกทุกคนเออ ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่กันนะคะทุกคนเพราะว่าอ่าวเมื่อกี้ร้อนมากถ่ายรูปได้แค่ประมาณสิบรูปเท่านั้นแหละพักเลยเดี๋ยวเราจะมาอีกฮะอีกอ่าวหนึ่งที่มันมีทะเลแหวกนะคะทุกคนอ่าวนี้สวยมากสวยแบบสวย นี่ทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนมาคาเฟ่อันนี้คือติดริมอ่าวเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ทุกคนคือเขาก็จะมีอุ้ยทุกคนสวยมาก ดูดิเฮ้ยสวยอ่ะ เวลาเราหาทำมาคาเฟ่ทุกคนเราก็ต้องแบบว่า มุมอย่างเงี้ยแหละ
กีออกอีดอก
มันสาย
กีกีออก มึงมันตลกอ่ะมึงต้องไปอยู่มุมมุมมันจะดูไม่เฟกเว้ย
Move on มาจากคาเฟ่แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณที่เป็นทะเลแหวกเมื่อกี้ที่เราไปมา มันตรงที่ตรงที่คาเฟ่มันอยู่อ่ะ มันเห็นทะเลแหวกสวยๆใช่ไหมเออเราก็เลยขับรถ มาดูว่า ตรงที่เป็นทะเลแหวกจริงๆมันสวยขนาดไหน นี่จ้ะ นี่ทะเลแหวก แต่เราจะเดินไปถ่ายรูปกันตรงนู้นทุกคน ตรงนู้น คน มุมลับนะคะ เกาะ อันนี้เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะพี่เล็ก อ๋อ อ่า ใช่ ใครจะมานะทุกคน หาดบ่อทองหลาง ขับเข้ามามันจะเป็นซอยเล็กๆนะคะทุกคน แล้วก็เดินตามทะเลแหวกเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับเกาะกลางทะเลที่อยู่ตรงนี้ นะคะทุกคน แล้วก็เข้ามาถ่ายได้สวยมาก มีแบบเนี่ยให้นั่งพักได้ด้วยอ่ะ เก๋อ่ะ นี่ทุกคนมุมลับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันรวยยังไง อยากเดินเลาะริมน้ำทะเลอ่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับทริปบางสะพานสองวันหนึ่งคืนนะคะ จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็มีทำงานต่อจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์รูปสวยๆใน ไอ จี ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะ บ๊ายบาย